เขาอยากมีเมีย3 คน
เที่ยงเลย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับวันของเสือวันนี้นะคุณโอนที่เพิ่งกลูดไปเด็กคลิปที่เลี้ยวนะครับนะเสื้องอถึงกับมันก็เลยแบบอารมณ์ดีพาเสื้อมาเที่ยวภูรินรีสอร์ทนะครับนะซึ่งเป็นโรงแรมที่ว่าสบายมากครับผมวันนี้นะครับนะนางแบบโอ้ยอารมณ์ดีเปย์หมดทุกอย่างกับข้าวกุ้งมังกรให้ผมกินนะครับนะเท
ปูกันปู
ปูก็ได้กินอุ้ยเมียที่ดีแอะที่นี่เลียเมียคนนี้ผมก็เลยจะตอบแทนความน่ารักของเมียผมนะมาซี่ทรยีของผมผมจะบอกรักทั้งวันทั้งคืนวันนี้หนึ่งวันนะนางจะเป็นคนชมมาครับผมบอกรักเนี้ย
แต่เป็นคนไม่ค่อยบอกรัก
ไม่ก่อยโบครับไม่โบพืชไม่โบเลยเกินโบเล่นโอเคครับผมปกติผมโบรักไม่ได้ผมบอกปนี้อย่างนี้เลย
เกิน
ไปโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปเดห้องซูพีเรียนะครับนะที่เป็นห้องส่วนตัวมา ถึงผมบอกเลยที่นี่อันดีมา ในห้องแล้วนะข้างหน้าจะเป็นเรียกว่า บูมตาลิสตองข้าวบูมตาลิส สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับห้องซูพีเรียนะครับผม โอ้โหครับห้องนี้นะครับตกแต่งอย่างสวยหรูและเรียบง่ายสไตล์มินิมอลนะครับผมเสานี้จะเป็นเสาที่นำเข้าจากเยอรมันซึ่งตู้ทุกตู้นะครับผมเป็น built-in ที่มาจากอิตาลีส่วนเก้าอี้นะครับจะมาจากอีเกีย มาครับต่อไปจะเป็นมุมนั่งจิบกาแฟที่ใช้เป็นห้อง workroom นะผมบุมทาลิสต้องมาแต่ถ้าต้องมี
ต้องเล่นภาษาอังกฤษ
workroom นะครับผม work นี่แปลว่าทำใช่ไหม
work
work ทำงาน room
ต้องทำงาน
ห้องทำงาน เนี่ยขอบคุณบีบูมกับผมเละเป็นประจำเลยนะตอนนี้ก็เป็นห้องทำงานของผมกันนะว่าจงหนุ่มไว้รู้นะ บางทีก็ได้ครับบางทีเมื่อว่าเรานึกอีแบบว่าให้รู้ยะเมาใช่ไหม
<laughs> ไอ้ลูกยักษ์เลย
เราเป็นบาร์ค็อกเทลบาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์
ฟอออนจุ่มลงมารู้อันนี้เลยแล้วก็ นี่มาเรียนห้องน้ำนะผมจบมาผมเป็นอะไรที่แบบผมนึกไว้เรียนน้ำหน้าว่า ชาตินี้ผมจะมีห้องน้ำพันนี้ให้ได้นะผมมาเลยครับผม นี่ครับผม แต่ฐานนี้ก็ได้ ฐานนี้ก็ได้ ข้อทำท่าของคุณเนอะหนังกลางๆโอ้ยน้องจ๋า ตอนนี้ช่วยบีบแล้วนะบีบตรงนี้
เอา มุมมันนั่งอยู่นี่มุม
น้องจ๋าแชมเปี้ยนจิ๊บเชิญ จักจีจักจี ตึกอะตอนนี้ต้องพักเจ็บไหมบ้างโอ้ย พี่เมื่อยอ่ะน้อง
เด้อ
ไอ้สัสนี่ผมเคยฝันไว้นะว่าตอนเด็กๆคือผมจะมีเมียสัก3 คน3 คนนั้นโอ้ยเมียมาพอดีเลย เมียกูไปอมกองร่วงมาเลย
เจอได้เจอได้
อ๋อเองมาฟังความฝันเขาก่อน
เดี๋ยวตัวเอง
ตัวเองมาฟังมาตักนะ
อืม
ตักนะ
อืมอืม
เดี๋ยวเอง
เดี๋ยวอยู่
นี่ความฝันของเขานะเขาอยากมีเมีย3 คนได้ไหมที่การที่มีปีอะไรอย่างนี้ที่ว่าตีโยกให้น้องอย่างนี้เลยโอ้น้องเป็นเมียหลวง ซึ่งไงพวกเมียน้อยนะไปกิน
แต่เดี๋ยวเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ของเราโอเคดิวแต่เดี๋ยวเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ของเราแต่เดี๋ยวเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ของเรา
เอง
เฮ้ยเรา
หลักนะ หลักนะ หลักนะ
เดี๋ยวเปิด
นี่ก็หน้ากาก เองอย่าขึ้นแต่งี้จบอย่างยายก็บอกรักนะ
เว้ยก่อนแค่กินอุบาท หนักนะ
โยนหลกคิดเล้ง
เอ้ยโอ้ยเจ๊ เดี๋ยว
รักนะ คืนเนี่ยนะคืนในความแบบว่าผมโบรักนะครับนะวันนี้ผมจะเป็นผู้ชายที่โรแมนติกที่สุดนะครับนะโอ้ทุกคนภูมิใจเด็กมีผมเป็นพัวเลยนะคือผมจะเป็นคนที่โรแมนติกวันนี้วันนึงนะ ตอนนี้นะครับนะโอนมันกินข้าวอยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปขอเคลียร์เลดโบรักมันฉันรักเธอโอนอนุ โอนอนุฉันรักเธอดิ
เอ้ยกินอยู่
โอนอนุฉันรักเธอดิ
โลนะ
โอนอนุ ฉันรักเธอ
อะไร
โอนฉันรักเธอนี่โอนอนุ
เธอโอ๊ย ไม่วะ กินข้าวก็ไม่ได้กินดี
ฉันรักเธอนี่
เออดูเร็วอะไรไม่เป็นเด็กหนังเต็มหมด ข้าวทุนทำไมเลย
แต่ฉันรักเธอนี่
เออบ้าที่พนัง
ออนบังมีอะไรบอกดิ
อะไร
มึงรู้ไหมว่าใจวันนี้ปีเตอร์บอกรักตั้งวันปีเตอร์ทำคอนเทนต์แกงมึงบอกรักให้แบบรำคาญเลยบอกรักตั้งวันนั้นแกอยู่มั้ง
ได้เชื่อเร็วเคยไม่เล่นเลย กบอ้วนเดี๋ยวมัน
ดีบังมีเพนโอนปะนี่ว่าโอนไงปีเตอร์นนนคงว่าเออ ได้ไหมถึงไปไหนนะ
อยู่แบบใช่ๆ
โอเค เดี๋ยวพบกันในเจ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับนะก็ได้กินน้ำจันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นก็วันนี้ผมก็ตัวไปนอนก่อนน้ำนะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกับวิวบรรยากาศช่วงเช้าอันสวยงามของโรงแรมอะไรนะบัง
ภูรินรีสอร์ทครับ
ภูรินรีสอร์ทซึ่งเป็นโรงแรมที่ดีมากนะครับนะบริการดีบริการเด่นพนักงานทุกคนเป็นคนกันเองมาฉะนั้นวันนี้เราขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ไป อืม อืม อืม
ไม่ต้องเลยรองเท้ามานอนนอนเลย
ดูอย่าเอื้อตาไม่เอา
ไม่เออนอนตรงนั้นแหละไปนอนแล้ว
กูไปนอนเมียน้อยนะ
ไปนะ
อืม อืม
ดูเลยไปด้วย
บัง ตัวลงบางอันดิ
ไม่ได้ผมนอนเป็นคนนอนเล่นไม่ได้แต่ว่า
ฮะ
ผมฝากกองกันนะ บ๊ายบายไปได้
เดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เสื้อนอนเปื้อ บัง บัง
นอนแล้วนอนแล้ว
ไม่เอิดนี่หมดโต
บ๊ายบายกับวันนี้ครับพี่
โอ้ ไม่เอิดเลยนะ ทุกคนครับ วันนี้นอนเนาะคุณนายครับ
1 hour later.
ตอนนี้ก็ดึกแล้วว่าอีไปเลยไปเจออีกว่านอนออกมาให้แกมานอนกับเพื่อนกินดูแกเห็นดู เที่ยงเลยวะ โอ้ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไม่ทราบว่าจะเป็นเสียงของชายหญิง ที่เสียชีวิตหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วมานอนนอก นิโก้ เบาๆอีกเบาๆอีกกดดีรับดีนอน แม่บอกเรานอนนอกทำไมนอนไม่ตั้งชั่วโมง ไป ตายจริงปิดเถอะ แค่นี้ครับคอยบอกกันพรุ่งนี้
เออ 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 ขึ้นหัวจ้าเร็ว ขึ้น อ๋อบิดเลยของคุณ
ทุกคนครับภาพที่ผมปิดไว้ว่าให้เมียใส่บิกินี่แบบเซ็กซี่เหมือนกิน หนังนี่นั่งแบบฝรั่งอะไรกันใช่ไหมครับมา ตามมาเลยนะครับนะว่าเมียผมใส่เลยยุบหรือ ซูมมัน อุ้ยพี่คุณเคยตื้น อยู่มันปลาโลมาเซ็กซี่จริง โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเช็คเอาท์จากรีสอร์ทนะ กาที่นี่กาภูรินใช่ไหม
ภูรินรีสอร์ท
ภูรินรีสอร์ทนะกาช่วงนี้มาแล้วรู้สึกว่าเมื่อเราจะเมารีสอร์ทเลยนะครับนะเพราะว่าคนพักน้อยเพราะว่าปิดโควิดที่นี่นะแนะนำอย่างเลยครับผมบริการดีห้องพักสะอาดห้องพักกว้างใหญ่โตมโหฬารเลยครับแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยาณตอนนี้นะครับนะณตอนนี้ก็สามารถมากันได้นะเบอร์โทรอะไรพี่065 064 9872นะครับนะติดต่อผีเขาได้เลยนะครับผมประทับใจในการบริการและก็ห้องพักดีมากครับผมอยู่ริมเลเลยครับผมอยู่ริมเลมีสระว่ายน้ำถ้าใครอยากมันจะมีห้องไล่ห้องครับผมมีห้องแบบมีสระว่ายน้ำส่วนตัวก็มีนะครับนะสามารถพาพ่อแม่มาพักได้เลยนะครับผมและที่คาดไม่ได้กับผู้สนับสนุนทริปนี้นะครับนะสบู่เบ็ด289ผมใครอยากเล่นเกมและได้เงินจริงนะครับนะ add กันเข้าไปเลยผม add ไลน์เข้าไปเลย add สบู่เบ็ด289ครับผมบอกเลยว่าแตะจริงได้จริงแน่นอนครับผมวันนี้มาที่วันนี้ยังเพล่าโพดล่ากันไปก่อนครับผม
พอทำงานเสร็จก็ต้องเล่ลูกกินดูนั้น